สวัสดีครับ www.ismart2u.com นะฮะวันนี้ผมมารีวิวตัวไฟถนนรุ่นนี้นะครับไฟถนนรุ่นใหม่ของยี่ห้อ Jindian นะฮะ รุ่นนี้คือ jd298 นะฮะขนาด 80 วัตต์นะฮะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดตอนนี้นะฮะรุ่นนี้ก็คือว่าเป็นรุ่นที่ แผงแยกนะครับก็คือไฟถนนแบบแผงแยกนะครับ ก็คือท่านสามารถที่จะ ยึดนะฮะยึดระหว่างโคมไฟแล้วก็ เอาแผงไว้ด้านบนได้เลยนะครับ แล้วก็ รุ่นนี้เนี่ยไม่มีระบบเซ็นเซอร์นะครับรุ่นนี้เนี่ยหากท่านไหนที่ไม่ชอบระบบเซ็นเซอร์เนี่ยและกลัวที่จะไปตั้งให้ยุ่งยากเนี่ยก็สามารถซื้อรุ่นนี้ไปนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นระบบ always หมายความว่าเปิดเองนะฮะอัตโนมัติ1ทุ่มก็ทุ่มกว่าพอแผง เนี่ยสัมผัสบรรยากาศมืดเขาก็จะเปิดแสงสว่างให้ไปสิ้นสุดอีกทีก็ตี 4 ตี 5แล้วแต่นะฮะ ก็เป็น always นะฮะไม่ต้องตั้งเป็นเซ็นเซอร์ได้เลยหากท่านไหนที่ชอบแบบ always หรือเปิดตลอดก็เลือกใช้รุ่นนี้ได้นะฮะ รุ่นนี้เนี่ยฮะ packaging ของเขาเนี่ยขนาด 80 วัตต์รุ่น298นี่ก็จะมี1ก็คือแผงนะฮะแผงนะครับ แผงนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายแผงสเปคของแผงต่อไปนะครับ ผมขออนุญาตวางไว้นิดหนึ่งนะครับแผง ข้อ2นะครับก็คือเป็นตัวโคมไฟนะครับโคมไฟตัวนี้นะฮะ นะครับโคมไฟนี่ฮะคือหน้าตาของ298นะฮะ หน้าตาของ298จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะฮะคร่าวๆอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือโคมไฟนะครับ ส่วนที่3นะครับที่สำคัญก็จะเป็นขาเหล็กนะที่แถมให้ไปนะครับ ขายึดนะฮะ ขาเหล็กยึดนะฮะ คือเราสามารถใช้ตรงนี้ยึดกับตัวปูนก็ได้นะฮะหรือว่าเราจะไปยึดกับตัวขาเหล็กก็ได้แต่ว่าเราต้องมีประกบเหล็กประกับเหล็กอยู่ข้างหลังเพื่อที่จะหยอด น็อต4ตัวนี้ แล้วก็มาล็อกตรงประกบด้านหลังที่เป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็เสาเหล็กตรงนี้ แต่ชุดนี้ไม่ได้แถมตัวประกบเหล็กมาให้นะฮะหากท่านไหนที่ลูกค้าท่านไหนที่จะใช้นี่ก็สามารถที่ แจ้งความต้องการมาที่ทาง Ismart2u ได้ครับอันนี้คือชิ้นที่3ที่แถมอยู่ในชุดนะฮะ ขาเหล็กขายึดเหล็กนะฮะขายึดกับเสานะฮะ แล้วก็ชิ้นที่4ก็จะเป็นอันนี้ก็สำคัญนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่า เป็นตัวยึดแผงนะฮะเป็นตัวยึดแผงนะฮะ เราจะยึดแผงกับตัว นี้นะฮะตัวนี้ ตัวโคมเดี๋ยวจะยึดยังไงเดี๋ยวลองดูคร่าวๆนะครับนี่ตัวที่4แล้วก็จะมีตัวของ รีโมทนะฮะ เดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะ เจาะรายละเอียดตัวนี้ก่อนนะฮะแล้วก็จะมีสุดท้ายก็จะมีตัวพุกฮะ พุกนะครับแล้วก็ ตัวน็อตเพื่อที่จะยึดตัวขายึดแผงไปกับโคมนะฮะเรามาดูตัวไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่เป็นหน้าตาของไอ้ตัว298นะฮะไม่หนักมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่าบางได้เลยนะครับสังเกตนะครับตัว298ตัวนี้เนี่ยฮะ เป็นมาตรฐาน IP67 กันน้ำนะครับซึ่งก็ค่อนข้างแน่นอนว่า น้ำสาดกระเซ็นนะครับฝนตกหนักแค่ไหนก็คงไม่น่ามีปัญหานะฮะในเรื่องของน้ำแสงแดดครับก็คงไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะแต่แดดร้อนนะฮะ80 องศา 70 องศานี่ก็บ้านเราก็สามารถใช้ได้นะฮะคราวนี้เนี่ย body ด้านหน้าเนี่ยเป็นหน้าปัดเนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกนะฮะพลาสติกชนิดพิเศษนะก็จะมีเลนนูนแต่ละดวงนะครับ เลนนูนแต่ละดวงนะฮะเพื่อที่จะถีบแสงให้ได้ไกลขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีน็อตนะฮะข้างๆด้านหน้านะฮะ นะครับเพื่อที่ให้เราสามารถที่จะคลายน็อตนะฮะ แต่ละด้านเพื่อที่จะยกแผงแล้วก็เพื่อที่จะดูแบตเตอรี่ที่อยู่ข้างในได้นะครับ แล้วก็มีไฟแจ้ง status แบตเตอรี่ให้ทราบนะครับ ว่า status แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับอันนี้คือดวงไฟนะฮะเดี๋ยวผมจะลองนับให้ดูนะฮะ มี16ดวงนะครับ16ดวงคูณ1 2 3 4 5 6นะฮะ16ดวงนะครับคูณ6รุ่นนี้มี96 SMD LED นะฮะรุ่นนี้นะครับตัวโคมมี96เม็ดนะครับ มี96เม็ดนะครับขนาดของโคมนี่อยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับผมวัดเป็นนิ้วนะฮะจะได้ง่ายนะฮะ ความยาวนี่นะฮะ เฉพาะตัวหน้าโคมนี่นะฮะ ก็อยู่ราวๆถ้ารวมตัวนี้ด้วยก็อยู่ราวๆ17 18 19เกือบ20นิ้วนะฮะ ถ้าแค่นี้ก็15นะฮะ นะครับหน้าจอ แบบนี้นะฮะเอาถ้าวัดเฉพาะหน้าจอนี่นะฮะ หน้าจอก็อยู่ที่ประมาณ10นิ้วแต่ถ้าวัดจากยาวนี่ก็อยู่ประมาณ16นะฮะแต่ผมจะวัดต่อ17 18 19ประมาณ19เกือบ20ฮะความยาวความกว้างนะครับ ความกว้างอยู่ที่8นิ้วครับ นะครับส่วนความหนาไม่หนาเท่าไหร่นะฮะ บางมาก ก็ถ้าวัดแบบนี้ก็คงประมาณตรงนี้ถ้าไม่รวมตัวที่เก็บแบตนี่ก็อยู่ประมาณสัก ไม่ถึงนิ้วนะครับถ้าเกิดที่เก็บแบตรวมที่มันหนาด้วยก็ประมาณเกือบ2นิ้วครับ นี่คือความหนาของเขานะฮะ นี่คือ body นะที่เป็นตัวโคมไฟนะครับ ตรงนี้เม็ดไฟที่กระจายแสงออกมานะฮะถ้าท่านไหนที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ ของ Jindian นะฮะต้องบอกว่า Jindian ที่เป็น Jindian แท้นะครับไม่ใช่ว่า Jindian ที่เป็นวัตต์ไม่เต็มแบตไม่เต็มเนี่ย จะสังเกตรุ่นก่อนหน้านี้ถ้าเป็นลักษณะไฟแบบนี้เราจะเจออยู่ในส่วนของซีรีส์ที่เป็นJD7 นะฮะก็คือรุ่น slim นะฮะจะเป็นลักษณะนี้หมดเลยนะฮะซีรีส์7จะเป็นลักษณะที่เป็นเลนนูนขยายเพื่อว่า จะสอดคล้องสำหรับทางแคบแล้วก็ไกลนะฮะเพราะว่ามีเลนในการที่เตะแสงออกไปให้อีกเท่าหนึ่งมันไม่เหมือนกระจกนะครับตัวนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้เนี่ยฮะเราก็ไขน็อตจากตรงนี้นะครับ คลายนะฮะคลายตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้ตรงนี้เนี่ยเราจะได้เอาใส่ตรง เหล็กที่จะแถมเข้าไปได้แบบนี้นะครับเราจะใส่เข้าไปแล้วก็ยึดน็อตไปเหมือนเดิมนะครับลักษณะการใส่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ เอาตัวข้างหลังนะฮะ ที่ไม่ใช่แผงนะฮะตรงนี้ไม่ใช่แผงนะครับเป็นอลูมิเนียมเฉยๆนะครับ ก็เอาไว้ขึ้นด้านบนนะครับไม่มี เหตุผลอะไรนะฮะ เพราะว่าเราต้องขึ้นด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นด้านล่างเพื่อส่องแสงสว่างนะครับการชาร์จไฟไม่ได้อยู่ตรงนี้นะฮะก็จะไปอยู่ที่แผงนะครับ คราวนี้เราตั้งแบบนี้เราก็เสียบเข้าไปนะฮะสมมติเราเสียบเข้าไปในนี้นะฮะผมไม่ได้ไขให้ อย่างนี้ก็ยึดเข้าไปก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ คราวนี้นะพอเรายึดเสร็จนะครับ เราก็ไปดูตรงนี้นะฮะ โครงนะครับถ้าเราคว่ำหน้าลงอย่างนี้นะครับ นะครับคว่ำหน้าลงอย่างนี้เวลาเรายึดเนี่ยก็จะยึดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางแบบนี้นะฮะ แบบนี้นะฮะ เราก็จะยึดแบบนี้แล้วก็น็อตที่แถมให้มานะครับ เป็นตัวนี้ นะครับเราก็ ยึดตรงนี้ไปนะครับยึดตรงนี้ดูนี้2อันเพื่อให้ ที่แผงเนี่ยจะขึ้นอย่างนี้นะครับ นะฮะเพื่อที่จะเป็นที่วางสำหรับแผงนะฮะ นะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองดูที่ว่าจะยึดยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ ครู่นะครับมันผิด เราต้องใช้ตัวนี้นะครับ ขอโทษนะครับ นี่ครับ นี่ฮะเราต้องใช้น็อตตัวใหญ่นะฮะน็อตตัวใหญ่ก็จะมีให้ไป2อันนะฮะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ ขอเวลานิดหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับ จะได้เห็นภาพให้ชัดนะครับ ว่าไอ้ตัว298นี่นะฮะ เขาจะยึดอย่างไงนะครับนี่ฮะ แล้วก็หมุนเข้าไปนะครับหมุนเข้าไปให้สุด นะครับ นี่ฮะผม นะครับ นี่ฮะ แค่นี้ฮะเรายึดแผงไว้กับโคมนะฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวที่ Jindian ทำแบบนี้นะครับเพราะว่าส่วนมากนี่เขาจะไม่ทำยึดแบบนี้นะครับ ก็คือ ยึดตัว เหล็กที่เป็นตัว U นะครับ นะฮะ ที่ใช้สำหรับยึดแผงเนี่ยให้ติดกับยึดโครงเลยคราวนี้ แล้วเราจะต่อยังไงเชื่อมระหว่างตัวโครงตัว298ไปยังแผงนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตยกแผงนิดหนึ่งนะครับ เราก็จะต่อแบบนี้นะครับ แผงนะครับ เราต้องขวางนะฮะขวางแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะวัดขนาดของแผงให้ดีอีกทีนะฮะ จะขวางแบบนี้นะครับขวางนอนแบบนี้นะฮะเห็นไหม ผมจะขวางแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกกล้องให้ดูนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับก็จะขวางแบบนี้ เขาจะอยู่ด้านบนนะฮะเราก็จะทำยึดซึ่งเวลาเรายึดเนี่ยนะฮะ เราก็ยึด หัวท้ายตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะยึดตรงนี้ แล้วอีกข้างเราก็ยึดอีกข้างหนึ่งฝั่งนู้นนะฮะยึดสองข้าง โดยที่ใช้ไอ้หางปลา เหมือนเดิมนะฮะใช้หางปลา ยึดเข้าไปตรงนี้ นะฮะแล้วก็แผงเข้ามาตรงนี้ นี่ครับ แล้วเราก็ใช้ตัวหางปลาอยู่ด้านหลัง ขอโทษนะครับให้เรายึดจากข้างหน้าข้างในลงมาก็ได้จะง่ายกว่านะฮะแล้วก็ยึดอย่างนี้ ขออนุญาตนะครับนี่ฮะเรายึดแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็เอามาใส่รูนะครับแล้วเสร็จปุ๊บฝั่งนี้นะฮะเราก็จะใช้เป็นหางปลา ไอ้แบบนี้เวลาเราหมุนเราจะหมุนง่ายนะครับ นะแล้วก็เอียงตามมุมอย่างนี้นะครับ จะเอียงมุมตามมุมหน้ามุมหลังก็ได้นะครับแล้วก็อีกด้านเราก็จะใช้หางปลายึดเหมือนกันนะครับ พอหางปลานี่จะแถมมา2คู่นะครับ แล้วก็น็อตใหญ่สำหรับยึดแผงนี่ก็จะแถมมา2อันเหมือนกันนะครับเขาจะยึดแบบนี้เดี๋ยวผมจะ ให้ดูภาพรวมนะครับ โอเคครับ ผมยึดหางปลาซ้ายขวาฮะ ให้เรียบร้อยนะฮะมันก็จะเป็นอยู่ระดับนี้นะครับ นี่นะฮะ